อันความกรุณาปรานี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัย สู่แดนดิน สวัสดีทุกคน ฉันเป็นครูสอนภาษาอิตาเลียน แต่วันนี้ฉันไม่ได้เป็นครู ฉันเป็นอาสาสมัคร ตอนนี้ฉันอยู่ที่มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ มูลนิธินี้ได้ช่วยคนหูหนวกให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเด็กหูหนวกได้ผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียมตั้งแต่เล็ก ก็จะสามารถได้ยินเสียงได้ดีขึ้น และใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไป มูลนิธินี้ได้ช่วยให้เด็กหูหนวก ได้รับการผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียมมาแล้วมากมาย แต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าทางมูลนิธิเปิดรับบริจาคเงินด้วย การบริจาคเงินนั้นก็ง่ายดาย วิธีบริจาคเงินที่ง่ายที่สุดก็คือการโอนเงินผ่าน e-donation โดยเปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่ท่านมีอยู่แล้วสแกน QR Code นี้ วิธีนี้ท่านไม่จำเป็นต้องแจ้งการบริจาค หรือท่านจะโอนเงินมาตามบัญชีนี้ก็ได้ แล้วแจ้งการบริจาคมาที่ LINE @deafthai ขอบคุณมาก สวัสดี